และช่วงนี้เราไปติดตามรายงานจากกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกานะคะ เรื่องของการจัดการสภาพแวดล้อมเรื่องของน้ำเสียค่ะ ซึ่งก็พบว่าที่กรุงวอชิงตันดีซีนี้นะคะมีโรงบำบัดน้ำเสียที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่สามารถจะบำบัดน้ำเสียได้ถึงวันละ 370 ล้านแกลลอน ซึ่งนอกจากจะช่วยรักษาสภาพแวดล้อม โดยเฉพาะแม่น้ำให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้ว ก็ยังเป็นโรงบำบัดน้ำเสียที่ประหยัดพลังงาน เพราะว่าสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าใช้ได้เอง คุณพัชชานิลังโสมีรายงานค่ะ
แม่น้ำโปโตแมกที่ไหลผ่านกรุงวอชิงตัน เป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตและสิ่งมีชีวิต สภาพแวดล้อมในเมืองหลวงของสหรัฐ โดยมีโรงบำบัดน้ำเสียบลูเพนส์ทำหน้าที่สำคัญในการบริหารจัดการกับขยะและน้ำเสีย Blue Plains เป็นโรงบำบัดน้ำเสียที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ให้บริการประชาชนมากกว่า 2 ล้านคนในกรุงวอชิงตัน และบางส่วนของรัฐแมริแลนด์ เวอร์จิเนีย และเวสต์เวอร์จิเนียค่ะ เป็นกลไกสำคัญในการรักษาคุณภาพน้ำจนได้รับรางวัลยาวนานต่อเนื่องมากกว่า 10 ปีค่ะ Blue Plains เริ่มเปิดทำการตั้งแต่ปี 2526 โดยโอนมาอยู่ภายใต้การดูแลของกรุงวอชิงตันในปี 2539 กระบวนการในการบริหารจัดการขยะและน้ำเสียถือว่าใหญ่ที่สุดในโลก สามารถบำบัดน้ำเสียได้มากถึง 370 แกลลอนต่อวัน
But it's an activated sludge system where we use a suspension of bacteria to remove dissolved carbon in the wastewater. This is commonly measured as BOD, or biochemical oxygen demand. This was the first biological treatment system installed at Blue Plains in the 1950s.
ขั้นตอนในการบำบัดน้ำเสีย เริ่มจากการคัดกรองขยะ และบำบัดด้วยการใช้แบคทีเรีย 2 ชนิด ช่วยในการเปลี่ยนแปลงน้ำเสีย ก่อนจะผ่านการกรองอีกครั้ง จากนั้นนำน้ำที่ผ่านการกรอง จะถูกบำบัดด้วยคลอรีน และเข้าปั๊มเพื่อกรองคลอรีนออกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อปล่อยน้ำที่สะอาดกลับคืนสู่ธรรมชาติ ส่วนของเหลวหรือเศษซากที่เหลือเช่นดิน ซึ่งมีจำนวนมากในแต่ละวันนั้น จะถูกนำมาบีบเป็นก้อนจนเกิดก๊าซมีเทน เพื่อนำไปใช้ในการผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้วันละ 10 ล้านเมกะวัตต์ต่อวัน นำกลับไปใช้เป็นพลังงานในการบำบัดน้ำเสีย ขณะที่ก้อนดินที่เหลือนำมาเป็นปุ๋ยเพื่อใช้ในการเกษตร และบางส่วนยังนำมาใช้ปรับพื้นที่เพื่อก่อสร้างขยายโรงบำบัดน้ำเสียได้อีกด้วย นับเป็นโรงบำบัดน้ำเสียที่หลายประเทศ รวมถึงไทย ต้องการนำไปปรับใช้เพื่อพัฒนาประเทศด้านสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงบำบัดน้ำเสียบลูเพนส์แห่งนี้ได้รับรางวัล The National Association of Clean Water Agencies มากว่า 10 ปีติดต่อกัน และยังได้รับรางวัลการบริหารยอดเยี่ยมในปี 2546 ณัฐพลทองพุทธถ่ายภาพ พัชชานิลังโส ทีเอ็นเอ็น 24 รายงานจากกรุงวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา
และในวันพรุ่งนี้นะคะ เรายังคงมีรายงานในชุดนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันอีกนะคะ พรุ่งนี้เราจะไปดูสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของกรุงวอชิงตันดีซีค่ะ